เอาละสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้เสื้อผ้ากาก <coughs> วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการโกงเกมนะครับ เกมนี้นี่เกม Gangstar Vegas นะผมว่าทุกคนน่าจะเคยเล่นเกมนี้กันนะฮะ ไปไกลสัตว์ไปด้วยไปด้วย โอเค เนี่ยเกมนี้ซึ่ง วิธีการโกงเนี่ยโทรศัพท์คุณต้องรูทก่อนนะครับผมสำหรับวิธีการรูทก็ไปหาดูใน YouTube เอานะฮะ ผมคงไม่สอนหรอก เพราะผมรู้แล้ว โอเคครับผม วิธีการโกงครับผมบอกไว้แล้วว่าต้องรูทต่อไปคุณก็ต้องไปโหลดตัวเกมจาก Play Store ก่อนนะครับ ไปโหลดมาเสร็จนะครับ เริ่มลืมบอกไปครับนี่เวอร์ชันล่าสุดนะครับ เวอร์ชันล่าสุดของเกมนี้นะครับเดี๋ยวผมพิมพ์ให้ดูก็ได้ไม่ต้องเสียเวลาหรอกโอเค เนี่ยเวอร์ชันล่าสุดของเกมนี้ก็เวอร์ชัน 2.7.0 นะครับ ก็เมื่อคุณลงมาจาก Play Store ก็เล่นไปสักพักจากนั้นคุณก็ ต้องโหลดLucky Patcher มานะครับเพื่อที่จะแฮ็ก เกมนี้นั่นเอง ผมจะเข้าไปเลยครับ <coughs> โอเค คุณเจอหน้านี้แล้วนะครับของใครเพิ่งโหลดมามันก็จะโหลดก่อนนะแล้วก็จะพุ่งอย่างนี้ ก็กดไปที่เกมนี้นะครับ Gangstar 4นะครับชิบหายแล้วกูกดผิด กดไปครับ ของผมเป็นภาษาไทยนะครับผม ก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนั่นแหละ แล้วกดไปที่เครื่องมือครับ นี่ เพราะหลังเครื่องที่รุ้นแล้วมันจะมีปุ่มนี้นะสำรองครับผม แล้วก็นั้นก็คือมันก็ธรรมดาแหละให้คุณกดสำรองครับ แล้วก็การตั้งค่าสำหรับสำรองแอปนะฮะนี่ กดไปเลยครับ เห็นไหมมันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับโอเคครับผม จะให้คุณเข้า ES file นะครับ เครื่องคุณ ก็ต้องมีทุกเครื่องนะ ES file ก็ ให้คุณเข้าไปที่ Android นะฮะตรงนี้ครับ Data เนี่ยครับผม แล้วก็ที่มันใกล้ๆกับรูป Play Store ตรงนี้ครับผม ไฟล์ Lucky Patcher ครับผม กด Backup แล้วก็ Data นี่นะ ก็จะมีไฟล์นี้ครับก็เข้าไปข้างใน มันก็จะมีไฟล์นี้นะครับผมซึ่งให้คุณลบไฟล์นี้ทิ้งนะครับ เป็นไฟล์ธรรมดาครับผม จากนั้นเนี่ยผมก็จะให้ลิงก์โหลดไอ ไฟล์นี้ไว้ใต้คลิปนะครับความจุก็ไม่เยอะหรอก ให้คุณแตกไฟล์มันครับ แล้วคุณก็เปิดมัน แล้วคุณก็จะเจอนี้ให้คุณตัดคัดลอกมา แล้วก็มาวางไว้นะครับ โอเค หลังจากคัดลอกมาแล้ว ให้คุณเข้าไปที่ Lucky Patcher อีกรอบหนึ่ง แล้วก็กดไปที่เครื่องมือเหมือนเดิม แล้วก็กดตรงนี้นำกลับคืนนะฮะ โอเค แล้วก็กดเลยครับ <coughs> เรียบร้อยครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ โอเค ให้คุณเข้าตัวเกมดูนะครับ โอเค มันก็จะโหลดสักแป๊บนึงครับ โอเค ตอนนี้ให้คุณปิดเน็ตนะครับผม ไม่งั้นก็โดนแบนนะครับผม โอเคครับ <coughs> ขอปิดเสียงก่อน ไม่อยากมีเสียง โอเค เข้ามาแล้วครับ คุณก็จะมียศ VIP นะฮะ VIP 4 นั่นเอง กับเงินกุญแจแล้วก็เพชรนั่นเองนะฮะ ส่วนเข้ามาก็จะเป็นภาษาอังกฤษให้คุณเปลี่ยนภาษานั่นเองนะ ผมว่าน่าจะเปลี่ยนภาษาเป็นเหมือนกันนะ ภาษาไทยก็เปลี่ยนฮะ โอเค ก็เล่นเลยครับผม สำหรับของเนี่ยนะ เดี๋ยว สำหรับของก็จะมีทุกอย่างนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยว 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 นี่นะ ก็พวกอาวุธเนี่ยก็จะมีทุกอย่าง เป็นทุก มีทุกเลเวลง่ายๆนะ ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ นี่ครับ มีทุกอย่าง อาวุธ ครบไฟ ปืนก็มีทุกปืนครับในนี้นะ โคตรเยอะนะฮะ ปืนนี่ ทุกปืนเลยเนี่ยก็มีทุกปืนครับ ในเกมที่มันมีก็มีทุกปืนบ่ มันมีครับผม ก็มีทุกปืนเหมือนกันนะ ปืนนี้แหละ ปืนนี้แรงดี อ่ะ อันนี้ก็เหมือนกันครับ ซื้อปืนนี้ไหม อันนี้ก็มีทุกปืนเหมือนกันครับ ใครระเบิดเหี้ยอะไรก็ช่างแม่งเรื่องมึงผม กระตุกสักครู่ครับ คือผมเป็นอย่างนี้ทุกครั้งครับ เวลาจะเล่นเกมนี้ ไอ้เหี้ย โอเค มาแล้ว นี่ก็มีทุกปืน sniper sniper ไม่ค่อยได้ใช้อะไร มีเกราะ ผมมีพวกเกราะยิงกันตายห่านะครับ รถถังครับ รถถังก็มีหลายคันนะครับ ไอ้เหี้ยกระตุกอีกแล้ว มีหลายคันนะครับ เครื่องบินก็มีนะผม มีหลายคันเหมือนกันเลย เรือผม เรือ รถก็เหมือนกันครับ ใครอยากรถคันไหนก็เรื่องของคุณนะ รถพวกนี้ก็มีหมดทุกรถ นี่เองมีอะไรที่สัตว์ เออ อย่างนี้แหละ พวกของแต่งกายนี่ก็มีหมดนะฮะ โอเค ผมจะสปอนลงมาสักคันหนึ่งแล้วกันนะ คันนี้แหละ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงนี้แล้วกันนะฮะ ถ้าเกิดมีโอกาสเราก็จะมาทำอีกคลิปหนึ่งก็คือแบบไม่รู้นั่นเองนะฮะ ซึ่งแบบไม่รู้กับแบบรู้มันแตกต่างกันนะฮะ ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงนี้แล้วกัน ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์นะครับ แล้วก็พวกที่มันชอบกด dislike ก็มากดก็ได้ครับ ใครพวกไอ้คนไอ้แค้นมากดก็ได้ครับ ผมไม่ได้ว่าเหี้ยอะไรนะครับ ก็โอเค สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม บาย